สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยครับผมวันนี้อยู่ในเว็บ AW แปด ไทยกันอีกแล้วนะผมท่านผู้ชมนะมาวันนี้นะเดือดเหลือเกินช่วงนี้ซื้อ free spin นะผมบอกเลยถ้าใครไม่ซื้อนะถือว่าพลาดนะท่านผู้ชมนะผมบอกเลยนะตอนนี้นะเกมที่เราจะมาซื้อวันนี้คือ Sweet Bonanza อีกแล้วครับผมท่านผู้ชมนะแต่วันนี้ขอเป็น Xmas ครับผมท่านผู้ชมนะไปลุยกันเลยดีกว่าครับผม มาครับผมท่านผู้ชมนะวันนี้ครับผมซื้อ หมื่นหกพัน ไปเลยครับผมงบจากครั้งที่แล้ว หมื่นเจ็ดพัน นะแตกรัวๆผมฝากติดตามช่องนี้ด้วยครับผม FXKUx3 นะจะแจกนะครบห้าร้อย sub ท่านผู้ชมสามร้อยบาทสิบรางวัลไปเลยนะ ถ้าอารมณ์ดีๆก็จะแจกห้าร้อยบาทสิบรางวัลนะท่านผู้ชมช่วยกันกดติดตามให้ด้วยนะไม่พูดเยอะละ step ผมจัดให้จัดไปวันนี้วัดเลย ทุนเรามา หมื่นเจ็ดพัน ท่านผู้ชมนะขอกำไรสักสี่ห้าพันพอแล้วผมสำหรับ Sweet Bonanza Xmas วันนี้ไปจัดกันเลยดีกว่า ถ้าบวกก็เยอะนะว่าจะซื้อ bet หกร้อยให้ดูสักหน่อยท่านผู้ชมนะขอมาจัดให้ครับผมมา อย่างนี้ดิเพื่อน สวยงามไหลต่อขอคูณเพิ่มคูณมันน้อยไปอืมอืมคูณเก้าไม่เป็นไรเก็บไว้ก่อน ปล่อยไหลครับผมท่านผู้ชมนะ มาขอยาวๆเพื่อนถ้าคูณมาเมื่อกี้คูณยี่สิบมานะรับรองเดือดกว่านี้ครับผมท่านผู้ชมนะบอกเลย ขอให้ได้ทุกเปิดอย่าเปิดฟรีก็พอผมได้มากได้น้อยขอให้ได้ทุกเปิดนะเพื่อนนะขอให้ได้นะ อย่าไหลอย่างนี้ดิอันตรายนะถ้าไหลอย่างเงี้ยองุ่นมาหน่อยเพื่อน สวยงามตัวคูณมาเพิ่มหน่อยคูณสองไม่เอาครับผมโอเคคูณสิบเอา คูณสิบสองเอาครับผมท่านผู้ชมนะ ว้าสวยงามไว้วันนี้ จะถึงหมื่นหกหรือเปล่าแค่นั้นแหละ ตามทุนอีกหมื่นหนึ่งนะท่านผู้ชมนะต้องมีเปิดหนักๆให้ผมแล้วครับผม เฮ้ย เฮ้ยเพื่อน เฮ้ยตายอย่างนี้ตายเอ็กมัดเรียบร้อยท่านผู้ชม ปวดหัวจี๊ดจี๊ดเลย อ่ะเจ็ดพันได้อยู่ท่านผู้ชมนะเจ็ดพันนี่ก็ถือว่าชนะใหญ่ๆได้นะทำเป็นเล่นไป ขาฮะใส่ผมอีกแล้วอูอูอะอะไม่ได้อะอูอะอะ สวยกล้วย กล้วยสวย เสียฟ้า โอเคสวยอะไรอีกไม่มีแล้วท่านผู้ชมนะเอ้าแอปเปิ้ล เอาตัวแพงอีกเอ้าคูณนะคูณเรียบร้อยท่านผู้ชมเรียบร้อยแบบนี้เรียบเรียบเรียบ เออ มันต้องอย่างนี้ดิเพื่อน โคตรสุด เอ ดับเบิลยู แปด ไทยโคตรสุดฝากกระทืบไลค์คลิปนี้ฝากกดติดตามให้ผมด้วยครับผม โคตรสุดจริง เปิดหนักๆต้องงี้ทำไมมันไม่มาตอนซื้อหมื่นหกวะซื้อเจ็ดรอซื้อเจ็ดพัน ไม่งั้นนี่สี่ห้าหมื่นนะผู้ชม คูณมันเยอะผม ปล่อยไหลครับผมท่านผู้ชมนะขออนุญาตปล่อยไหลเลยนะแบบนี้นะ กำไรแล้วครับผมท่านผู้ชมตอนนี้ครับผมเหลืออีกแปดเปิดนะผมโอ้โหคูณมาลืมเลยจริงๆนะ เอ็กมัดนะเอาเรื่องนะท่านผู้ชมนะอย่าไหลแบบนี้ไม่ดีเลยครับผมมันจะไหลให้จบไง เฮ้ยไม่เอาเพื่อน เลิกนะ เลิกนะ สวยองุ่น โอเคองุ่นองุ่นตัวเดียวโอ้เรียบร้อยแบบนี้เละแบบนี้เละรอบเพิ่มรอบเพิ่มจัดไปรอบเพิ่ม จัดไปอีก สามพัน พร้อมกับรอบเพิ่ม สวยจัดท่านผู้ชมนะสุดจริงอัดนะเปล่า อัดนะเปล่าอัดครับผมท่านผู้ชมนะมา มันละ กำไร หกพัน หน่อๆตอนนี้ได้อีกห้ารอบผมท่านผู้ชม รอบมากดีกว่ารอบน้อยอยู่แล้วผมท่านผู้ชมนะ เฮ้ยแต่จะเปิดฟรีห้าเปิดไม่ได้นะ <laughs> เรียบร้อยเปิดฟรีไปแล้วผมท่านผู้ชมนะเรียบร้อยแหละได้ประมาณแค่นี้แหละท่านผู้ชมนะซื้อ เจ็ดพัน นะระบบมันทำมาแค่นี้ อ่าแค่นี้ก็เลิกแล้วท่านผู้ชมนะกำไรเท่าไหร่เนี่ย กำไร แปดพัน พอแล้วท่านผู้ชมนะสิบห้า free spin นะไม่อะไรมากมายอยู่แล้วนะสำหรับคลิปนี้นะฝากกดไลค์ฝากกดติดตามให้ด้วยผมช่องนี้นะไปละไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะจะแจกกันนะกดติดตามให้ด้วยท่านผู้ชมบ๊ายบาย